ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ Line @INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ทำการพูดถึงสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ทั้งหมดหลังการอัปเดตในส่วนของวันนี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นแพ็คนักเตะต่างๆนะครับหรือว่าอีเวนต์การแจกฟรีอะไรประมาณนี้นะครับก็มีอะไรกันมาบ้างเรานำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ ครบ 100,000 Subscribe บน YouTube กิจกรรมแจก ID ตามไปที่นี่เลย ร้านขาย ID eFootball อีสานบ้าเป็ดรับซื้อและขาย ID ราคาถูก มีตั้งแต่หลักสิบไปจนหลักพันที่สำคัญผ่อนได้ทุกราคาเลยนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมแจก ID ทุกๆ 4 วันนะทุกคนใครสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับ ร้านขาย ID อีสานบ้าเป็ดอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงสิ่งที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดในวันนี้นะครับก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าวันนี้นะครับเป็นวันพฤหัสทุกคนก็มีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าปกติก็คือจะมีการปิดอัปเดตแต่ช่วง9โมงเช้าที่ผ่านมานะครับจะเปิดอีกทีช่วง 15นาฬิกาหรือว่าบ่าย3เลยนะครับถ้าไม่มีเวลาเลื่อนนะทุกคนย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่า เกมนะครับจะเปิดอีกทีช่วงบ่าย3หรือว่า 15นาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูส่วนของสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในส่วนของวันนี้กันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มที่อันนี้ทุกคนเราเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับในส่วนของ login bonus นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการแจกฟรีเงิน GP และก็การแจกฟรี 50 ทองหรือว่า 50 eFootball Coin นะครับ ต่อมาคือการแจกตำนานฟรีนะครับวันนี้ก็ยังมีการแจกฟรีกันอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับการแจกฟรีในส่วนของ item change new การเปิดแพ็คตำนานฟรีนะครับก็ มีการแจกฟรีอยู่เหมือนเดิมในส่วนของวันนี้นะครับเพราะว่ามันยังมีการแจกฟรีแบบยาวๆเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มที่อย่างที่บอกไปนะครับว่ายังอยู่ในช่วงของการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแพ็คตำนานที่มีการลุ้นฟรี 11 ครั้งนั่นเองนะครับก็มีใครเปิดได้ตัวไหนกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาคือในส่วนของแพ็ค Epic หรือว่าแพ็คตำนานนะครับก็สำหรับแพ็คปัจจุบันนะครับเป็นแพ็คของ FC Bayern Munich นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในส่วนของวันนี้นะครับ ก็สำหรับแพ็คของ Bayern Munich นะครับมีใครเปิดแพ็คนี้กันบ้างหรือว่าเปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เมื่อเกมเปิดมาเราจะไม่เจอแล้วนะครับสำหรับแพ็คนี้ และต่อมาคือในส่วนของการคาดการณ์กันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คของตำนานนะทุกคน ก็มันมีอยู่ทั้งหมด 3 แพ็คเลยด้วยกันนะครับที่อยู่ในฐานข้อมูลนะครับแต่ว่ายังไม่มีมาให้เปิดนะครับสำหรับแพ็คแรกคือแพ็คของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทุกคนหรือว่าตำนาน epic ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็มีมาทั้งหมด 3 คนด้วยกันนะครับนำทัพโดยเดียโก้ฟอร์ลันนะครับก็เวล1อยู่ที่ 80นะทุกคนเวลตันอยู่ที่ 95 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 98 เลยนะครับ และต่อมาคือในส่วนของรูทฟอร์นิเตอร์รอยนะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าเช่นกันนะครับเวล1อยู่ที่ 85 เวลตันอยู่ที่ 97 และเมื่อ boost อยู่ที่ 100 เลยนะครับปิดท้ายด้วยเดวิดแบ็คแฮมนะทุกคนเวล1อยู่ที่ 84 เวลตันอยู่ที่ 98 และเมื่อ boost อยู่ที่ 101 เลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 3 ตำนานของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ต่อมาคือในส่วนของโรม่ากันบ้างครับทุกคนก็มีมาทั้งหมด 3 คนเช่นกันนะครับสำหรับตำนานของโรม่าหรือว่า epic ของโรม่านั่นเองนะครับ ก็นำทัพโดยนี่เลยทุกคนเป็นในส่วนของ คันเดล่านะครับตำแหน่งของแบ็กซ้ายคนเวล1อยู่ที่ 81 เวลตันอยู่ที่ 94 และเมื่อ boost อยู่ที่ 97 เลยนะครับ และต่อมาเป็นอังแดสเพื่อตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB นะครับเวล1อยู่ที่ 82 เวลตันอยู่ที่ 95 และเมื่อ boost อยู่ที่ 98 นะครับปิดท้ายด้วย ฟาเชโกตอตตีนะครับตำแหน่งของกองกลางตัวรุกครับทุกคนเวล1อยู่ที่ 85 เวลตันอยู่ที่ 97 และเมื่อ boost อยู่ที่ 100 เลยนะครับ และปิดท้ายด้วยในส่วนของอินเตอร์มิลานนะครับก็มีมาทั้งหมด 3 คนเช่นกันนะครับสำหรับตำนานของอินเตอร์มิลานนะครับ ก็นำทัพโดยเนี่ยทุกคนเป็นในส่วนของไมคอนนะครับมาตำแหน่งของแบ็คขวานะครับเวล1อยู่ที่ 83 เวลตันอยู่ที่ 95 และเมื่อ boost อยู่ที่ 98 เลยนะครับ และต่อมาเป็นในส่วนของซามูเอลเอโต้นะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าครับทุกคนเวล1อยู่ที่ 83 เวลตันอยู่ที่ 96 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 99 เลยนะครับปิดท้ายด้วยคัมเบียโซตำแหน่งของกองกลางตัวรับนะครับ เวล1อยู่ที่ 84 เวลตันอยู่ที่ 97 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 100 เลยนะครับก็ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับ 3 แพ็คที่อยู่ในฐานข้อมูลแต่ว่ายังไม่มีมาให้เปิดนะครับก็คาดว่าในส่วนของวันนี้นะครับน่าจะเป็นแพ็คใดแพ็คหนึ่งใน 3 แพ็คนี้นะครับก็ทุกคนอยากให้แพ็คไหนมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับประมาณนี้เลยกันนะครับในส่วนของตำนานหรือว่า epic ที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตในส่วนของวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาในส่วนของ Player of the Week กันบ้างแล้วกันนะครับก็สำหรับแพ็คปัจจุบันหรือว่าแพ็คล่าสุดนะครับก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ มีมาทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยลิโอเนลเมสซี่แฟรงกี้เดยองนะครับแฮร์รี่เคนครับทุกคนไบลี่คาโอรุมิโตมะอะไรประมาณนี้นะครับก็เปิดได้ทั้งหมด 3 ครั้งแล้วก็มีการเปิดฟรีด้วย 1 ครั้งนะครับก็เปิดได้ใครกันเลยบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และต่อมาคือในส่วนของแพ็ควันนี้นะครับก็เมื่อวานนะครับตัวเกมได้มีการเปิดเผยเงามาทั้งหมด 3 ภาพตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายกองหน้าตัวเป้าและก็กองกลางตัวรุกนั่นเองนะครับ เมื่อผมหาข้อมูลมานะครับก็ได้หน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับปีกซ้ายก็คือ เป็นในส่วนของคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าที่มาพร้อมกับ skill ของ super sub นะครับนั่นก็คือดาวินนูนเยสนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย ราฮิมสเตอร์ลิงตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลเบื้องต้นนะทุกคนเรามาดูในส่วนของการคาดการณ์กันบ้างแล้วกันนะครับ เริ่มที่การคาดการณ์ของสื่อแรกของสื่อต่างประเทศทุกคนก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับมีมาทั้งหมด 11 คนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยคิลิยัน เอ็มบัปเป้นะทุกคนบรูโน่ เฟอร์นันเดส ราฮิม สเตอร์ลิง โอลิเวีย ชิรูทุกคน ดาวิน นูนเยสนะครับ โจเซ่ซาอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อแรกนะครับก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้นะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับทุกคน ต่อมาเรามาดูส่วนการคาดการณ์ของสื่อที่ 2 กันบ้างแล้วกันนะครับอันนี้ทุกคนเป็นการคาดการณ์ของเพจของคนไทยนะครับแล้วก็คือเพจของเล่นแต่เปสนั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลของเพจเล่นแต่เปสด้วยแล้วกันนะครับก็ให้การคาดการณ์เมื่อคืนนำทัพโดยคิเลียน เอ็มบัปเป้ทุกคนบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ เตโอ เฮร์นันเดสทุกคนราฮิม สเตอร์ลิงนะครับอังเคล ดิมาเรียแล้วก็มีในส่วนของเอ็มเบมบ้าทุกคนไม่ได้แคสนะครับอาริโอล่าทุกคนแล้วก็มีปิดท้ายด้วยทีเด็ดอย่าง ลามินยามาทุกคนดาวรุ่งของ FC บาร์เซโลนานะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของเพจเล่นแต่เป๊นะครับก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้นะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และปิดท้ายด้วยส่วนของแพ็ควันจันทร์นะครับสำหรับแพ็คของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอันนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นแพ็คสุดท้ายของภาคนี้แล้วนะครับเพราะว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับเป็นการปิดอัปเดตใหญ่ทุกคนก็คาดว่าไม่น่าจะมีแพ็คใหม่เข้ามานะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์แพ็คทั้งหมดหรือว่าสิ่งที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตในส่วนของวันนี้นะครับ และต่อมาคือในส่วนของ eFootball Point นะครับวันนี้ก็มีนักเตะหมดอายุแล้วเช่นกันนะครับทุกคนก็คือเป็นในส่วนของแอนดี้โคนั่นเองนะครับก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีด้วย eFootball Point นะครับก็มีใครแลกกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาเราไปส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีหรือว่าอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างแล้วกันนะครับก็วันพฤหัสนะทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับเริ่มที่ในส่วนของเนี่ยทุกคนทัวร์อีเวนต์ของ Worldwide Club นะครับก็มีการแจกฟรีเป็นไอเทม change deal หรือว่าการเปิดแพ็คฟรี1ครั้งนะครับนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในส่วนของวันนี้นะครับแล้วก็ต่อด้วยการแจกทองฟรี50ทองนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในส่วนของวันนี้นะครับสำหรับ Challenge Event ของ Unlimited นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเป็นในส่วนของ eFootball 2024 Coming Soon นะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับการลุ้นตำนานฟรี1ครั้งนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยส่วนของ650ล้านดาวน์โหลดนะครับวันนี้ก็เหลือเวลาอีก4วันนะครับสำหรับแคมเปญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับทองฟรีอะไรประมาณนี้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่ยังอยู่และก็สิ่งที่หายไปหรือว่าสิ่งที่การเปลี่ยนแปลงในส่วนของหลังการอัปเดตในส่วนของวันนี้นะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.